ครับ สวัสดีทักทายวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เนาะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาแล้วครับพอพอพบเจอกันครับอยู่ตลาดสี่แยกส้มป่อยครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเบิ่งราคางัวกันเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย ต่อแถวยาวเหยียดเลยครับ หอดสุดเลย รถหลายมื้อนี้ครับรถหลายอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอัปเดตเบิ่งราคาในตลาดเบิ่งเนาะ ว่าจะเป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะ อากาศดีครับมื้อนี้ ฝนฟ้าบ่ตกครับ เย็นดีเย็นสบายครับ เดี๋ยวว่าพี่น้องไปเบิ่งราคาทางในตลาดเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามคอมเมนต์นะครับเด้อทักทายกันได้ครับ ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ฟังเบิ่งราคาครับ มือหาปัญหาครับตัวนี้ งอผู แพ็คคู แพ็คคูตัวละ หมื่นสี่พันห้าสองตัว รถง่ายเหยียดนะครับ เกือบเครื่องไฟแดง ที่แยกเป็นไฟครับ บรรยากาศครับโอ้ยแน่นสนามเลยครับ แน่นถนนเลยครับ ง่ายเหยียดเลย บรรยากาศข้างนอกเนาะ มาตลาดที่พูนไปผม มาแล้วครับรถอเนกประสงค์ครับ โอ้มันเดี๋ยวงัวแม่มา ค่าหลายปานได้พ่องัวแม่
แปดพัน
ฮะ
แปดพันหาซื้อๆ
แปดพันหาซื่อๆรถอเนกประสงค์ครับรถพ่วงครับอเนกประสงค์เฮา
บ่เอา ครับผม
ห้องแปดพันหาซื่อๆครับห้องหอดหมื่น โอ้ สะดวกสบายครับ เขาง่ายออกง่าย บรรยากาศในสนามครับ ในสนามครับ ลายเท่าใดครับนี่
นี่ใช่ป่ะ
น้องแม่เท่าไหร่ครับ
โมแม่โมแม่
เท่าใดครับ
ตัวนี้ อยากเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันหาซื้อ
หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันหาตัวกลางเนี้ยตัวน้อยอยู่
ตัวกลาง สี่พัน
หมื่นสี่ตัวนี้นะครับ
เออแม่ตัวใหญ่ไปไหนวะ
อืม
หมื่นหกพัน
สามเอ้ยน้องบ่ จักบาท จักบาทเขาเดี๋ยวเพิ่นห้องจักบาทดิ สามหมื่นห้าพัน เท่าใดเท่าใดก่อนขาย
สี่หมื่นเจ็ดร้อย
สี่หมื่นเจ็ดร้อย แกซื้อแล้วครับ ง่ายอยู่ สี่หมื่นเจ็ดร้อย
หารถเป็นว่าจักรถอยู่ไส
เถิกหน่อยบ่ฮอดหมื่น ห้องเท่าใดก่อน
เก้าพัน
เก้าพันซื่อๆนะเก้าพันซื่อๆบ่ฮอดหมื่น ราคาตลาดนะครับราคาตลาดในตลาด ของแม่จะบาทพ่อ
ฮะ
ง้อแม่ห้องเท่าไหร่ครับนี่
นี่บ่ละ
ครับ
โอ้ยก็ว่าจะได้สองหมื่นเอ็ด
สองหมื่นพัน
เออสองหมื่นพันก็หลุดหลายอยู่
สองหมื่นหนึ่งพันครับราคาเปิดเลยรุดอายุแล้ววะต่อได้อีก
ได้ครับ
ง่ายถ่วมหัว
หัวหัวนี่เงินแสนนี่
นั่งลงทั้งถ่วมหัว
โอ้ยก็นั่งลงข้างหัว
พ่อ ราคาเท่าไหร่พ่อตัวนี้ ฮะ
ว่าหมื่น ห้าพัน
หมื่นห้าพัน ตัวเขาเด้อตัวเขาเท่าไหร่ ตัวเขาเท่าไหร่ครับ เท่ากันหมื่นห้าพันเท่ากัน หมื่นห้าพันครับงัวแม่เนาะ แม่จำปากับแม่แดงเขาแก่ครับ อันนี้สำหรับ สายเลี่ยงครับสายเลี่ยงใด ต่อรองได้ครับต่อรองได้ราคาเปิดครับราคาเปิด ตลาดสี่แยกส้มป่อยเขาเนาะอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษครับ มีทุกวันศุกร์นะครับเด้อกับวันจันทร์ครับตลาดเปิดครับ เอามาเลือกชมราคากันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่เขามารับชมรับฟังเขามาติดตามเนาะคอมเมนต์สอบถามกันเนาะ ทักทายกันครับทักทายกัน แดดออกครับแดดออกแล้ว ยังแน่นสนามอยู่มีอยู่ ค่ารายไปได้เลยครับแม่สาวหน่อย หมื่นสี่พันห้า
สี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้าร้อย แม่สาวหน่อยครับหมื่นสี่พันห้าร้อยราคาเปิด ไต่โคมแดดออกพอยังไต่โคมอยู่ ราคาเปิดจักบาทพ่อ
สี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยป่ะครับ
เออ
หมื่นสี่พันห้าร้อยพ่อรับเปิดราคาเปิดไว้
คุยกันได้
ศรีสะเกษครับสี่แยกส้มป่อย อำเภออุทุมพรศรีสะเกษ แม่โค้งครับแม่ห่างโค้งครับ ราคาต่อรองได้เปิดได้ราคาอยู่สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย แปดพันห้าซื่อๆราคาเปิดอยู่ที่ แปดพันห้าซื่อๆ แปดพันห้าซื่อๆครับราคาต่อรองได้อยู่ด้วยนี่เปิดไว้ได้นี่ งัวแม่ครับ แก่แล้วล่ะได้อยู่แล้ว โค้งในจังหน่อย ปล่อยหยาปล่อยฟาร์มได้ ขายไปได้ครับราคา
สามหมื่นสิบห้าร้อย
สามหมื่นสิบห้าร้อยครับ แม่ม่านบ่ครับ
บ่ค่ะ
บ่ม่านเนาะ
ว่ามัน
งัวหมัน งัวแม่หมัน ราคาเปิดอยู่ที่สามหมื่นสิบห้าร้อยครับ ต่อรองได้ ครับสำหรับคลิปนี้อยู่ที่แยกส้มป่อยเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับอัปเดตราคามื้อนี้เนาะเดี๋ยวพบพ้อพบเจอกันนะครับตลาดใหม่ครับ ตลาดอุบลเนาะ สองมือครับ สวัสดีครับ